สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง บลู'แชนแนล นะคะ วันนี้จะมาทำละครสั้นเรื่อง ไปเซอร์ไพรส์ยายนะคะ มาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหน เออ นี่คุณว่าแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปหาคุณยายนานแล้วนะ เราไปหาท่านกันเถอะ ไปวันนี้เลยเหรอคะคุณ เออ ไปก็ไปค่ะ เย้ วันนี้พวกเราจะได้ไปหาคุณยายเหรอคะ แม่คะ เซอร์ไพรส์คุณยายเลยไหมคะ เซอร์ไพรส์คุณยายเลยไหมคะคุณ ได้ครับ โอเค เดี๋ยวอีฉันไปเตรียมของใส่รถก่อนนะ ชิปชิปชิปกระเป๋าฉันวางไว้ตรงนี้ นี่ไงกระเป๋าลูกวางไว้ตรงนี้ นี่กระเป๋าแฟนวางไว้ตรงนี้ เข้าบ้านไปบอกดีกว่าว่าไปกันเลย คุณขา คุณขา ไปกันเลยไหมคะ อ๋อได้ครับ เออวันนี้ฉันขอขับรถเองนะคะ ไปกันเลยค่ะคุณ โอ้ย ดีนะวันนี้คุณช่วยผมขับรถ เออ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปเราไปไอกินข้าวกันก่อนไหมคะ อ๋อ เมื่อเช้าผมกินอิ่มแล้วครับ ผมด้วยครับ ยังไม่หิวเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกินบ้านยายกันแล้วกันเนาะ ไป โอเค โอ้ย โห คุณแม่ค่ะสวนสนุกบ้านยายเหรอคะเนี่ย ใช่แล้วจ้ะลูก นี่แหละสวนสนุกบ้านคุณยายแถวๆนี้แหละลูก ปากันคุณ นี่ฉันเริ่มจำบ้านคุณยายไม่ได้แล้วนะ อ๋อ เราก็ไม่ได้มาตั้งแต่เราแต่งงานนู่นแหละคุณ ใช่บ้านหลังที่มีต้นมะพร้าวไหมคุณ อ๋อใช่คุณ จอดหน้าบ้านเลยนะ โอเคครับ วันนี้ไม่รู้ว่าคุณยายจะไปเก็บผัก เก็บเห็ดที่ป่าหรือเปล่านะ อ๋อ เดี๋ยวเราไปนั่งรอก่อนก็ได้ค่ะคุณ ไปกันไปกัน เร็วๆสิคุณ ไปเด็กๆเร็วๆ อ้าวเด็กๆเนี่ย รออยู่นี่ก่อนนะคุณ เด็กๆเร็วๆค่ะ นั่งเลยลูก ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ไปตามหาคุณยายก่อน อ้าวเด็กๆ ถ้าคุณยายมาสวัสดีคุณยายหน่อยนะ เดี๋ยวคุณยายเขาจะได้รู้ว่าลูกแบบมีมารยาท เดี๋ยวรอคุณแม่ไปตามหาก่อน ค่ะ ครับ คุณพ่อคะ ห้องข้างหลังเราคือห้องใครเหรอคะ แต่ก่อนเป็นห้องพ่อกับแม่นี่แหละ แต่ว่าตอนนี้พ่อกับแม่ออกแล้วยายก็เลยมานอน แต่ว่าวันนี้ลี่ เออลูกนอนห้องนี้ เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปนอนห้องนู้น ยายก็อาจจะมานอนไอ้ในบ้านนี่แหละลูก อ้าวเด็กๆ คุณยายมาแล้วสวัสดีคุณยายสิลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ จ้า ไม่ได้เจอกันนานเลย โตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยววันนี้แม่ทำอาหารฝีมือแม่กินนะลูก ครับแม่ นั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวแม่ไปนั่งโซฟาก็ได้ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งโซฟากันดีกว่า คุณยายเป็นอะไรนะ เอะอะก็ไม่มานั่งกับเราแล้ว ออกไปนั่งข้างนอกอีก ใช่ค่ะคุณ ฉันก็ว่างั้นแหละ จริงครับพ่อ ผมอะคุยด้วยยายก็ไม่คุยด้วยเหมือนแต่ก่อนเลย หรือว่ายายร้อนเงินครับ โอ๊ย ไม่ใช่หรอกลูก อย่าคิดเวอร์ อะ เดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำแล้วนะ เออ โอเคครับคุณ ลาลาลา ไปอาบน้ำดีกว่าวันนี้ โอ๊ย หญ้าขึ้นรกจัง ไม่กลัวงูหรอกคุณย่าเนี่ย เดี๋ยวปิดผ้าม่านก่อนนะคนมาเห็นเดี๋ยวโป๊ะ ปะ เสร็จแล้ว สบายใจจัง เอ้า คุณยายมีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีว่าฉันน่ะ ได้ยินแฟนเธอคุยว่า มีฆาตกรอยู่ที่บ้านเรา ฉันเลยระแวงออกมานั่งดูข้างนอกว่าวันนี้ฉันจะนอนได้หรือเปล่า เออ จริงเหรอคะคุณยาย งั้นรีบเข้าไปในบ้านเลยค่ะ ปะ อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอคุณ อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ แล้วคุณยายไปด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ฉันได้ยินเสียงพวกเธอพูดว่าบ้านฉันมีฆาตกร ฉันเลย กลัวเลยออกไปนั่ง ดูว่ามีจริงหรือเปล่า ฉันเลยเข้ามานี่ไง โอ้โหค่ะ คุณยาย ฆาตกรมีจริงที่ไหนล่ะคะ มีแค่ในเรื่องแต่ง โอ้ยหลาน ในเรื่องจริงเรื่องปลอมมันมีหมดนะลูก โอ้ย เด็กเมืองกรุงก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่รู้จักอะไรเลย อ๋อ เป็นอย่างนี้แหละค่ะแม่ โอ้ย ประสาส่ำนี้หนึ่งคือเฮ็ดบ่ได้ อีหล่าน้อยบักหล้าน้อย โอ๊ยแม่ โอ๊ยแม่ อั่น เมืองกรุงเด้อครับ บ่แม่นเมืองภาคอีสาน บ่แม่นภาคอีสาน บ่แม่นอุดรที่แม่อยู่เด้อครับนี่ เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วเด้อครับ นี่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวกลับแล้วเด้อ แม่ ไปแล้ว ไปก่อนนะคะแม่ ปะคุณปะ วันนี้ ก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยนะ เร็วๆหน่อยลูก ปาปาปาคุณ กลับแล้วนะครับแม่ สนุกไหมลูกมาบ้านยายครั้งนี้ ก็สนุกอยู่ครับ แต่คุณยายเขาบ่นไปหน่อย ก็เป็นอย่างนี้แหละลูก ตามประสาคนแก่ ไปกลับกลับกลับ พ่อไปเดาของยายก่อนนะ อืม มันเอากินแบบนั้น เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิป เอ่อ เซอร์ไพรส์ยายนะคะ ถ้าใครชอบก็กดติดตามกดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย